ซูเปอร์ซัลโว หก สนามในค่ำคืนนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับหกสนามวันนี้ครับอยู่กับผมเสือซัลโววันนี้ก็คัดสรรให้กับพี่ๆเช่นเคยครับหกสนามนะครับเอาไปชิมกันได้เลยนะครับหรือว่าเอาไปคัดสรรกันได้หรือว่ามีออเดิร์ฟไหนที่ไม่ชอบไม่ชอบ หรือว่ามีออเดิร์ฟไหนนะครับที่นะครับไม่เข้าตาก็สามารถคัดออกได้ครับสำหรับวันนี้ครับหกสนามวันนี้ครับผมก็คัดสรรให้กับพี่ๆแล้วนะครับสามารถไปตามนี้ได้เลยครับสำหรับใครนะครับที่จะเพิ่มเติมนะครับมากกว่าหกสนามนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมจอยกันได้นะครับที่หน้ารูปโปรไฟล์นะครับอ่านคำบรรยายสักนิดแล้วก็เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยครับรับรองได้ว่าสดชื่นแน่นอนครับที่บ้านเขียวของเรานะครับในชมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีชุดพิเศษชุดอัลบั้มรายการฟุตบอลสดเราก็มีให้ตลอดทุกวันครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับหกสนามวันนี้ก็ไปตามนี้ได้เลยครับ
Harus ku coba dulu. Paling-paling ku jatuh dan mengeluh. Apa mungkin sakitnya seperti hari lalu.